ข้าไหว้ค่ะอเจ้า วันนี้ข้ามีเกร็ดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับรถยนต์มาฝากกัน 6 สัญญาณเตือนว่าแต่ละอย่างหากขึ้นระหว่างเดินทาง นั่นหมายความอย่างไร ถ้าเป็นแบบนี้ นั่นหมายความว่าไฟเตือนระดับน้ำมัน น้ำมันใกล้หมดแล้ว รีบเติมน้ำมันกันนะคะ อย่างที่ 2 ค่ะ อันนี้คือไฟเตือนระดับน้ำมันเครื่องนั่นเองค่ะ ยังไงก็เช็คให้ชัวร์อย่าลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันด้วยนะคะ อย่างที่ 3 นี่คือไฟเตือนความร้อนของห้องเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ รถยนต์นะคะ ต้องมีการพักรถบ้าง หากเดินทางไกลอย่าลืมจอดพัก อย่างที่ 4 นี่ง่ายสุดเลย ไฟเตือนระบบเบรกนั่นเอง หากสัญลักษณ์นี้ขึ้นอยู่นั่นแปลว่าเบรกของท่านยังทำงานอยู่ ท่านอย่าลืมที่จะปลดเบรกมือด้วยนะเอาเจ้า หากขึ้นเช่นนี้ นั่นหมายความว่าเตือนในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะอเจ้า มาถึงอย่างสุดท้ายกัน สิ่งนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือนี่ไฟเตือนระบบของเครื่องยนต์นั่นเอง นั่นหมายความว่าหากขึ้นครานี้ห้ามขับต่อเป็นอันขาดนะ หาข้างทางจอดเพื่อดูอาการก่อนทันที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอเจ้าอย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนออกเดินทางนะอเจ้า